ครับผมน้ำทะลักขึ้นมาอย่างรวดเร็วและรุนแรงอัดชั้นดินชั้นทรายดันทะลักขึ้นมาข้างบนแถมจุดที่น้ำทะลักขึ้นมาก็พอจะอนุมานได้เลยนะครับว่าเป็นแนวไหนแถวไหนผมเองพูดได้เต็มปากเลยครับว่างานที่ทีมงานน้ำบานกังวลที่สุดคือจุดที่ระเบิดเสียหายมันดันมาเกิดขึ้นในประปา ครับผมเราทีมงานน้ำบานจะขอบอกสาเหตุที่เราต้องกังวลเนื่องจากสถานที่นี้เป็นต้นทางของการจ่ายน้ำเพราะฉะนั้นลายท่อของท่อเมนจะต้องมีในทุกยุคทุกสมัยเริ่มจากของเดิมที่มีแบบและเพิ่มเติมเสริมเติมแก้ไขปรับปรุงมาเรื่อยๆหลังๆไม่มีแบบส่งต่อกันมาแบบรุ่นต่อรุ่นคราวนี้พอเกิดเหตุท่อเมนระเบิดขึ้นมาสักครั้งอย่างเคสนี้วันนี้ดันไประเบิดอยู่ภายใต้ตัวอาคารความยากมันจึงคูณยกกำลังสองมันจึงสร้างความกังวลให้กับทีมงานไม่น้อยเลยครับงานนี้เพราะการจะเปิดหน้างานแต่ละจุดลองคิดดูนะครับว่าเราจะต้องพิถีพิถันแค่ไหนที่จะไม่ให้โดนลายท่ออื่นๆครับจุดแรกที่เราเปิดตรงนี้น้ำดันขึ้นมาจากข้างในข้อสันนิษฐานของเราเบื้องต้นจึงชัดเจนครับไม่ใช่ลายท่อที่อยู่ริมนี้มันเป็นลายท่อที่ลึกเข้าไปอยู่ข้างในแน่นอนครับงานนี้เราจึงต้องใช้มิกยี่สิบเอ็ด เป็นเครื่องแยกระบบลมนะครับล็อกเครื่องมือน้ำมันหนักเอื้อมมือเข้าไปข้างในอาคารไม่ได้นะครับพอเปิดหน้างานก็ไปก็พบจุดที่เสียหายพอดีเป๊ะๆเอ่อก็ไม่ถึงกับเป๊ะครับเยื้องไปนิดนึงแต่ปัญหาถัดมามันไม่ได้อยู่ที่เป๊ะไม่เป๊ะนะครับมันอยู่ที่เราจะเปิดหน้างานแล้วเรากังวลจะไปโดนลายท่อต่างๆครับ
แต่ตัวโน้นอ่ะร้านทองหรือว่าร้านทองด้วยแต่ไปเรื่อย ถังสูง แต่สองเส้นนี่คือ เดิมเดิมมาเชื่อมตรงเนี้ย เชื่อมตรงตรง เมื่อก่อนมันมันไปอยู่ตรงโน้นตรงหน้าโรงรถแล้วเราตัดทิ้งพอเชื่อมตรงนี้ก่อนตรง
เราจึงต้องรบกวนทรัพยากรบุคคลระดับเก่าๆระดับตำนานมาชี้แนวให้โดยพอสังเขปส่วนลายท่ออื่นๆเราจะค่อยๆแซะค่อยๆแงะค่อยๆงมอย่างพิถีพิถันและบรรจงสุดๆในแบบฉบับคืบคลานกันเลยทีเดียว
มีตั้งแต่นมสดเปล่าชูกาชาไทยชาเกียวโกปาแฟเปลือกโซวีบูเดอร์บีแอปเปิลมะพร้าวมะลินมมเคียวนมชมพูโยเกิร์ตลูกฮาวายองวุ้นเลมอนพันสับปะรดมั
ครับผมส่วนวิธีการแก้ปัญหาในเคสนี้มีความยาว สี่ เมตร นิดๆนั่นคือระยะหวังผลที่เราจะต้องมาตัดท่อ พี วี ซี ลงไปทดแทนแต่เราจะต้องแบ่งท่อ พี วี ซี เป็น สอง ท่อนนะครับ เพื่อที่จะเข้าตัวอาคารและหลบลายท่อ นั่นหมายถึงเราจะมีจุดประสาน สาม จุดและใช้จีโบ สาม ชุดจะจบปัญหาในเคสวันนี้ได้นะครับ และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับสำหรับข้าวปลาอาหารและเครื่องดื่มและความเป็นห่วงเป็นใยจากหลายๆฝ่ายจึงเป็นเรื่องราวของเราทีมงานน้ำบานที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่สละเวลารับชม ขอบคุณครับ คุยกับรากไม้ซะแล้ว สวีดัสสวัสดี